โอ้โหนี่เรามายืนตรงไหนกันเนี่ยพี่ถั่วแระ
เอาอะไรเนี่ยเราก็เจอกันเป็นประจำทำไมต้องมาถามด้วยยืนตรงไหนไม่ยืนตรงไหน
ฮะ ก็รู้ว่าทำไม
ก็ที่นี่คุณดูสิเนี่ย
ก็ทำไมต้นไม้มันเขียวชอุ่มอยู่เงี้ย
ต้นหมากรากไม้
ไปเอา
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ทำไม่เป็น ลองทำดูได้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ลองทำสักหน่อย และจะติดใจ ทดลองดูได้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ทำไม่เป็น ลองทำดูได้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ลองทำสักหน่อย และจะติดใจ ทดลองดูได้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
จะวิ่งไปไหนแล้วเขาออกกำลังกายกันอยู่ อย่าไปยุ่งกับเขาดิ
อยากวิ่งมั่งไงอยากวิ่งมั่งอ่ะ
ไม่ ต้องวิ่งเลยที่เนี่ยผมที่ถามเนี่ยทำไมต้นไม้มันเขียวงอกงามอย่างเงี้ย
นี่ ก็นี่เขาใส่อะไรเข้าไปปุ๋ยคอกสูตรเด็ดนี่
โอ้ใช้ปุ๋ยคอกสุดเด็ดไม่ลองไม่รู้
ครับพร้อมทั้งดินด้วย <coughs> ดินเกษตรไม่ลองไม่รู้
ดินเกษตรไม่ลองไม่รู้
ครับของชาวสวนชาวไร่ชาวนาเนี่ย
นี่ของป๋าเด่นดอกประดู่ป๋าเด่นตายเอาป๋าเด่นไม่อยู่แล้วนะ
ป๋าเด่นไม่อยู่แต่แม่ตือยังอยู่แล้วก็เฮียสุภกิจก็ยังอยู่
ก็ยังทำธุรกิจดินไม่ลองไม่รู้และปุ๋ยคอกอยู่
เราชัดไหมครับพี่ชัดไหมครับ
ใช่เอาไม่เกี่ยวกับเราเนี่ยนี่เอา อย่างเงี้ย เนี่ยงอกงามเนี่ยเห็นไหมดินขึ้นจากโคนต้นเลย
ใช่
ดินขึ้นโคนต้นป๋าเด่นเนี่ยแกไปแกทิ้งอะไรไว้หลายอย่างนะ
โอ้โห
ทิ้งความดีทิ้ง หลายๆอย่างในวงการตลกวงการเกษตร
ก็อย่างเงี้ยเรื่องของเกษตรเนี่ยเรื่องของพี่น้องเรื่องของปากท้องเลยเนี่ย
ครับ ครับ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นอาจารย์เด่นดอกประดู่เนี่ยครับเป็นบุคลากรที่สำคัญที่สุดเลยนะ
Oh my God!
แต่ก็ต้องจากพวกเราไปแต่แกจากไปแกก็ยังทิ้งอะไรดีๆไว้ให้กับพวกเรา
ครับ
นะครับแล้วไม่ได้ทิ้งอย่างนี้นะคนที่อยู่ใกล้ชิดสนิทสนม
ครับ
กับป๋าเด่นเนี่ยแล้วก็เป็นศิษย์เอกก็ว่าได้นะ
Oh my God!
เป็นลูกศิษย์ป๋าเด่นมีลูกศิษย์เยอะในวงการตลกเลยท่านสร้างคนเยอะ
ใช่ อย่างใครบ้างนะครับ
อย่างเช่นผมคนแรกเลยผมดูประวัตินะอาจารย์เด๋อดอกสะเดาเนี่ย
โอ้ใช่
อาจารย์เด๋อนี่รักป๋าเด่นมากเพราะป๋าเด่นเนี่ยคนเอาอาจารย์เด๋อมาอยู่อ่ะ ก็รักมาก
เหรอ
นี่ก็เหมือนลูกศิษย์แหละ
ครับ
ก็เหมือนอีกคนหนึ่งถั่วแระแต่ว่าเสียชีวิตไปแล้ว
เชิญเลยครับเดินตามสบายครับพี่ครับ
เอาไปยุ่งกับเขาเขาเดินเรื่องของเขา
โอเค
แล้วลูกศิษย์เขาหลายคน
ครับ
มีหลายคน
มัมก็เป็นนะมัม
ใช่หมดทั้งมัมทั้งพี่ชูศรีพี่หนูคลองเตยอู้ทั้งนั้นเยอะแยะพี่โยงเชิญยิ้มเยอะแยะแต่อีกคนก็อีกคนที่ศิษย์เอกเลยนะถั่วแระ
โอ้พี่เดินเลยพี่ไม่ต้องหนีผม
แต่ เด้อ <laughs> รับสบายนะครับพี่เอาธรรมชาติเอาธรรมชาติพี่เขาจะบอกกูจะวิ่งมาถ่ายอะไรกันวะเนี่ย
นี่ผมจะแนะนำอีกคนหนึ่ง
<laughs> ฮะ ใครอ่ะ
ชื่อคม
ชื่อเล่นชื่อคม
ชื่อเล่นชื่อคม
แล้วชื่อจริงอ่ะ
คมระบวย
คมระบวย
ครับ
เปลี่ยนชื่อเดี๋ยวมันระบม
ทำไงอ่ะ
โอ้คนบ้าเลยชื่อคมระบวย
เอ้า
อาคมก็ชื่อได้คมสันก็ชื่อได้
เขา ก็รู้
เนี่ยเพิ่งได้ยินคมระบวยแหมได้ยินชื่อแล้วมันจะระบมผม
คิดเองนะคิดเองนะเอ้าเพื่อเวลาเปิดตัวคมระบวย
คมระบวย ผมอยากเจอแล้วล่ะ
เอ้าขอเชิญเลยครั
อ้าว
บนี
เอาดีครับ
่
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยพี่คมนี่เอง
นี่ยืนกลางเลยยืนกลางเลย
โอ้โหนี่
เอาอย่ามาเปล่าๆถือด้วย
ถือด้วยถือด้วยพี่
อะไรอ่ะ
ฮะ
เอามาโอ้โห
แหมอาจารย์เราไม่อยู่
เป็นศิษย์เอกแท้ๆถามอะไร
จะถามว่ายังมีทำอยู่
ยังทำอยู่
ยังทำอยู่
ครับ
อาจารย์ไม่อยู่แต่ว่า
ดินยังอยู่
ยังอยู่
เคยรู้ประวัติของไม่ลองไม่รู้ไหมดินเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยที่ในฐานะที่เป็นศิษย์เอกเนี่ย
อ้าว เนี่ยให้พี่คมเล่าเลย
อยู่บ้านแพ้ว
ครับ
และดินที่ไม่ลองไม่รู้เอานำมาผลิตเนี่ยเป็นดินที่บ้านแพ้วเขาเรียกว่าดินทะเล
นี่ดินท้องทะเล
ดินท้องทะเลมาผสม
หรือดินดำ
ครับ
ดินดำประมาณนั้นมาผสมกันแล้วจนได้สูตรเขาลองจนดีอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ดินอย่างเดียวใช่ไหมยัง
โอ้
อุ้ย
มีส่วนอื่นๆอีกใช่ไหม
มีผสมอีกเยอะเลย
แต่ ไม่สามารถ
บอกได้
โอ้ถ้าบอกไม่ได้บอกได้นะ
ขี้เหนียวแค่บอกแค่นี้บอกไม่ได้ขี้เหนียว
ไม่ใช่ขี้เหนียวเดี๋ยวคนอื่นจะขโมยสูตรเราไป
ใช่มันเป็นสูตรเขาว่าพี่ถั่วแระ
พูดอย่างนี้เลย กว่าจะคิดมาได้
อะไรต่อดียังไงดียังไง
ใส่อะไรก็ขึ้นใส่อะไรก็งาม
เหรอใส่ถั่วตัด
ครับดู ใส่
ถั่วตัดจะบ้าไงไม่ใช่ถั่วลิสง
อีตานี่แกเอาเลยมาพูดเนี่ย
ใส่ถั่วตัดไม่ขึ้นเหรอ
ไม่อันนั้นมันขนม
เหรอ
ใส่พืชใส่ผักใส่ผลไม้ใส่ต้นไม้อย่างเนี้ยดูเนี้ย
อันนี้ไง
แต่บอกไว้ก่อนนะใส่อย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำไงอ่ะ
เขาต้องใส่โคนไม่มาใส่ตรงนี้
อันนี้วางไว้ให้เทพเทวา
ผมวางโชว์ผมวางโชว์
อ๋อนึกว่าใส่แบบนี้
นึกว่าวางไว้ให้เทพเทวดาอารักษ์ปกปักรักษาต้นไม้มาเอาไป
เอ้าต่อชีวประวัติของคุณไปยังไงมายังไงกับอาจารย์เด่นบ้าง
โอ้โหไปอยู่กับอาจารย์เด่นตั้งแต่ ที่ไปเล่นอยู่โคราชไปโคราชแล้วโอ้โหมุกก็เยอะมาก
เบื่อไหม
ฮะ
คิดว่าเบื่อเอาเล่าจากใจเลยอ่ะ
แรกๆอะเบื่อ
เพราะอะไรครับ
คือ เกจี้โน่นทำนี่ทำนั่น แต่ได้ผลไง
อุปกรณ์
อุปกรณ์
ต้องร่วมมือทำด้วย
ต้องร่วมมือทำด้วย
นี่คืออุปนิสัยใจคอของอาจารย์เด่นดอกประดู่นะครับ
ชิงชาบกับโมงนี่
ของแก
ของแกเลย
โอ้
ไปถังกระมังหม้อ
ไอ้ที่พี่เปียทำตีเหรอ
นึกออกแล้ว นี่คุณความจริงแล้วคือคมซุปเปอร์โจ๊ก ไม่ใช่คมระบวย
อ้าว
ระบม
ระบม
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
ไม่ใช้
เดี๋ยวผมจะเอาชุดนี้มาเล่น
ชุดอะไร
ถ้วยถังกระมังหม้อ
ที่ว่าตีกองที่พี่เปียตีเหรอ
นั่นแหละ แล้วก็ตีไอ้นี่เดี๋ยวติ้งดิ้งดิ้ง
ชาม
ชาม
โอ้
นั่นของป้าเด่น
ของป้าเด่นเลยเหรอที่พี่เปียมาเล่นของป้าเด่นเหรอ
ครับ
โอ้ผมเป็นของพี่เปียนั่นน่ะ
ที่นายกถั่วแระเคยเอามาเล่นกลหัวคงหัวขาดนี่ก็
อ้าว
ของอาจารย์เด่น
ของอาจารย์เด่นทั้งนั้นเลย
ครับ
โอ้โหแกคิดไว้เยอะหลายอย่างนะ
แล้วที่ว่าเบื่อเนี่ยเบื่อเพราะอะไร
เบื่อเพราะความรู้แกเอามาให้เยอะมาก
Oh my god
โอ้สะสมมาเราเยอะแม้กระทั่งเตี้ยพิจิตรสะสมความรู้มาก
ตอนนี้เดี้ยงแล้ว
เซลลูอิตแตก
อ๋อเก็บมุกป๋าเด่นไม่ได้หัวเยอะอันนี้ผมว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
แกพักผ่อนไม่เพียงพอ
อ๋อ ไปนั่นหมายถึงว่าไปทำรายการไม่ลองไม่รู้
ใช่
ไม่ลองไม่รู้ไม่ลองไม่เร็วไม่ดูไม่เห็นไม่ทำไม่เป็นลองดูก็ได้
นี่
แล้วจะติดใจไม่ลองไม่รู้
เดี๋ยวขอเวลาให้เราไปซ้อมเสียงก่อน มันที่จะเข้ากัน
ที่จริงไม่ต้องร้องพูดเอาดีกว่า
นี่ก็ถ่ายมาหลาย MP แล้วนะ
EP
EP
MP ไหนอะ
แม้จะเข้า MK ตลอด
EP
แม้เข้ามาแบบนี้ถ้าเจอน้ำเงี้ยปลาเด่นชอบเลย
โอ้สมัยก่อนไม่ลองลูกเห็นตลกไปต้องลงน้ำลุยโคลนตลอดเลย
เลอะเปิดเจ็บ
นี่ไง
ต้องอาจารย์เด่นนี่ต้องเลอะเปิดเจ็บใช่ไหม
นี่ไงนี่ไง
เคยเลอะเปิดเจ็บไหม
แน่นอนครับ
ฮะ
มี
เลอะ
โดนครับลงน้ำลงท่าอย่างเงี้ย
วันเนี้ยคุณจะเอาอะไรมานำเสนอให้กับ FC ของผมบ้าง
ชุดที่แปลกตาที่ป๋าเด่นทิ้งเอาไว้ชุดสุดท้ายคือคนลอย
คนลอย ลอยน้ำอย่างงี้เหรอ
เฮ้ยลอยจากพื้นดินเนี่ยเดี๋ยวเล่นกันบนพื้นไม่มีโต๊ะไม่มีอะไรบังเลย
เลอ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นท่านผู้ชมครับเรามาติดตามคุณคมระบวย
คมซุปเปอร์โจ๊ก
คมซุปเปอร์โจ๊ก
คมเป็นปวยดีกว่า
คมเป็นปวยโอ้โห หนักกว่าระบมอีกนะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า EP ต่อไปคุณคมจะนำเสนออะไรให้กับไม่ลองไม่รู้
<laughs>